อลิสาแล้วไหลยาวๆสุชานันท์บล็อกห่างครับ บล็อกลูกนี้ของธัญพรศรีโซ่ครับ บล็อกตัวเดียวด้วยครับ
ดูอีกครั้งค่ะจังหวะไหลยาวค่ะของสุชานันท์โอ้แล้วลูดมากับตัวของธัญพรเลยค่ะ
คือเล็กกว่าแหละครับเสียเปรียบครับลูกนี้ บอลแรกอดิสาแล้วบอลเร็วโอ้สุชานันท์ครับแม่ กดอยู่เลยครับสุชานันท์แน่นอุดร
ดูจังหวะรับมาค่ะแก่นนคร ยกบอลเร็วแล้วโอ้ผลักลงเร็วเลยนะคะสำหรับสุชานันท์
บอลแรกยกมาปิยวันล้นไปนิดนึงแต่เข้ามาตีด้านในขวัญนภัสโอ้โห้
โอ
บล็อกใหญ่ครับสุชานันท์แน่นอุดร
ยืนรออยู่แล้วค่ะสุชานันท์ ดูอีกครั้งจังหวะเกวลินเกี่ยวไว้แล้วเนี่ยค่ะ
บอลแรกเข้าตาข่ายผลักข้ามมา ต้องช่วยครับปิยวัน ธัญพรศรีโซ่โอ้โห นี่ครับทีมชาติเล่นด้วยกันครับ สโมสรต่างฝ่ายต่างอยู่คนละทีมครับ
ยกมาแก้ไขค่ะ
ตีติดบล็อกเลยครับสุชานันท์นั่นอุดรครับ
โอ้
14-15 ขวัญนภัสเสิร์ฟ ธิดารัตน์ แล้วหัวเสาประภัสสร เกวดิน อริสา โยกมาสั้นหลังครับโอ้โล่งๆครับตรงนั้นสุชานันท์เอาบอลลงไป สุชานันท์แน่นอุดร เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ในเซตที่3ครับ บอลแรกยกมาสวยแล้วสุชานันท์เรียบร้อยครับ โอ้บอลแรกสวยมากครับของอลิสาพรหมนก
จังหวะไหลยาวค่ะของสุชานันท์ ตีบิดเข้าในนะ
โอ้ บล็อกมือเดียวด้วย ขึ้นไม่ทันแล้วครับเท่ากันครับ ปีวันเสิร์ฟ
ต้องแก้ไขค่ะโอ้แล้วยกมา3 เมตรปิยวันค่ะ เป็นโอกาสของแก่นนครไหลยาวสุชานันท์โอ้แล้วเป็นแต้มค่ะ โอ้เบี่ยงตัวหลบไม่ทันค่ะรุจิสยา ดูอีกครั้งนะสุชานันท์ ตีมานี่
ยกมาครับธัญพรแล้วไหลสั้นติดบล็อกชุลีพร เปลี่ยนไปดีหัวเสาพี่ปิยวันครับโอ้โหติดบล็อกสุชานันท์ครับ
ดูอีกครั้งอ่ะจังหวะของปิยวัน
บอลมันเลียบตะข่ายมาครับปิยวัน ฟรีบอลข้ามมาก่อนขวัญพัฒน์ สุชานันท์เรียกบอลตีเองครับตาฉลับบล็อกลงไปครับ ดูครับรับบอลแรกแล้ววิ่งมาไหลหลังยาวๆครับ ยกมาหัวเสาลูกนี้ ที่อลิสาครับ ไปที่เดิมที่ทางฝั่งของวิภาดาครับ
โอ้ เราเจอบล็อกค่ะลูกนี้
ดูอีกครั้งครับ โอ้โหปัดบล็อกเต็มๆแล้วกลับมาลงอีกด้านหนึ่งเลยครับวิภาดา ยกมาหัวเสาตีชนะบล็อก วัดสอนครับไปช่วยเล่นบอลสองฟรีบอลข้ามมาอลิสา หัวเสาลูกนี้ครับวิภาดา บอลเร็วสุชานันท์
โอ
ไม่มีบ้ล็อกเลยครับ โอ้โหได้ตีสบายๆเลยครับ สุชานันท์ แน่นอุดร
ดูอีกครั้งค่ะจังหวะไปพะวงกับทางอลิสามากเกินไปค่ะทางฝั่ง RSU
บล็อกโล่งๆเลยครับ
โอ้บอลแรก มาแล้วสุชานันท์อีกทีโอ้แล้วเป็นแต้มแล้วค่ะ เป็น match point ของแก่นนครอ่ะ 14-5